โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับกับ Family นะ ก็วันนี้ผมกลับมาในหัวข้อ ทำรถ ATB นะ MTB Vintage นะครับ พวกนี้ก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วคือเบื้องต้นต้องทำอะไรบ้างนะ ผมมีงบเริ่มต้นเท่าไหน ถึงจะเริ่มเล่นพวกนี้ได้นะ ก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องนี้กันครับ โอเค มาวันนี้อยู่กับช่างฟองนะครับผมก็เป็นช่างที่ร้านนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเล็กน้อยดีกว่าว่าแบบว่าเพื่อนๆอยากทำรถอะไรเงี้ยต้อง มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนก็จะมาช่วยให้เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะก่อนจะประกอบโอเค ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ซื้อเฟรมซื้อรถซากมาเอาง่ายๆตัวอย่างทั่วไปเลยใช่ปะก็ ไปซื้อรถมือสองมา1คันเนี่ยพอเอาเข้ามาที่ร้านมาบูรณะเนี่ยถ้าเริ่มต้นเลยเราควรเปลี่ยนอะไรบ้างหลัก
ก็เปลี่ยนยางนอกยางในเทปบังล้อ
ๆอ่าฮะ
ปลอกสาย ปลอกสายเกียร์
อ่าฮะ
สายเบรกสายเคเบิลด้านใน
อือฮึ
ก็แล้วก็โซ่ผ้าเบรก
อ่ะ
ประมาณนี้ครับ
ก็คือเปลี่ยนพวกชิ้นเสื่อมพวก
ใช่ครับ
อุปกรณ์ที่มันเสื่อมนะครับเพราะว่ารถพวกนี้หนึ่งอายุมันเยอะนะครับผม30 ปีอัพอ่ะดังนั้นพวกยางหรือว่าสิ่งที่พี่ฟองพูดออกมาเมื่อกี้มันเป็นอะไรที่เสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับผมซึ่งแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยอ่ะเราก็ควรที่จะเปลี่ยนมันซะดีกว่านะครับผมซึ่งหลักๆยางนะชุดหนึ่งก็นอกในเทปรองนะครับร้านราคาเอเวอเรสที่ร้านเราก็จะอยู่ประมาณ
ประมาณ4,000
4,000 ได้ใช่ไหมอ่ะ 4,000 แล้วสำหรับยางนะครับแล้วก็เรื่องของสายเคเบิลปลอกสายนะทั้งชุด เกียร์เบรกก็จะอยู่ประมาณ เกือบ 2,000 ได้อ่ะประมาณเกือบ 2,000 ก็อย่างเมื่อกี้ยาง 4,000 สาย 2,000 แล้วก็ 6,000 แล้วใช่ไหมตอนนี้ก็เหลือผ้าเบรกกับโซ่โซ่ก็อยู่ประมาณ
นี่ก็ประมาณ480 บาท
โซ่ 480 บาทใช่ไหมอ่ะเตรียมโกมา500อ่ะ
500
ก็ 6,500 ผ้าเบรก
ก็ ผ้าเบรก400หน้าหลัง
หน้าหลังอ่ะก็ 7,000 พอดี 6,900 นะผมงบอยู่ประมาณนี้ 7,000 นะครับผมก็ หลักๆอันนี้คือชุดแบบ Happy Meal แบบเริ่มต้นเลยนะสำหรับคนที่เข้าวงการไม่อยากจะอะไรเยอะนะครับผมอยากปั่นเดิมๆก่อนเนี่ยคำว่าปั่นเดิมๆก่อนก็คือผมว่าชุดประมาณนี้นะก็คือเปลี่ยนเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับถามว่าทำแบบนี้แล้วงบเนี่ยงบ 7,000 เนี่ยทำแล้วสวยหรือยังนะก็ถามว่ามันอาจจะสวยขึ้นมาในระดับหนึ่งครับเพราะว่ายางนอกเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนหน้าตารถจากเดิมไปเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไประดับหนึ่งเลยนะแค่เปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
หลายๆคนที่แบบงบไม่ค่อยเยอะผมจะแนะนำไปก่อนเลยว่าเฮ้ยเปลี่ยนยางก่อนเลยเพราะว่ายางเนี่ยมันทำให้ลุคโดยรวมของรถเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะก็ปั่นดีกว่าเดิมเยอะค่อนข้างคุ้มนะสำหรับคนที่อยากจะไป beyond มากขึ้น มีงบกำงบมาเปลี่ยนอะไรแนะนำว่าควรเปลี่ยนอะไรในขั้นต่อไปถ้าเป็นพี่ฟอง
ถ้าแต่งสวยก็อาจจะเปลี่ยนใบจาน
ใบจาน
กะโหลกเปลี่ยนแฮนด์
กะโหลก แฮนด์ใช่ไหม
ครับ
พวกนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าหลายๆคน คืออยากได้ลุคที่มันมีความเป็นตัวเองใช่ไหมก็อะไรพวกนี้สามารถมาสนุกได้ custom ได้อ่ะเรามาคุยเรื่องของชุดจานนะครับผมว่าประเด็นเนี้ยหลายๆคนแบบว่าสงสัยแล้วก็อยากจะรู้ราคานะครับชุดจานใบเดียวที่พวกผมทำกันเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามา break down ให้ฟังนะครับหนึ่งเลยนะซื้อรถมาเราต้องดูก่อน ว่าขาที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นขา5รูหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างขา5รูนะครับผมซึ่ง5รูก็คือนับไปนะ1 2 3 4 5 5รูพวกเนี้ยนะครับมี2แบบก็คือ BCD 110 กับ BCD 94 นะครับดังนั้นใครที่ไม่รู้เนี่ยสามารถดูใน Google ได้วิธีการวัด BCD ของขา5รูนะครับพิมพ์ไปใน Google ได้มีวิธีบอกอยู่นะขาพวกนี้จะมีใบแต่งนะครับผมใบอ่ะเดี๋ยวผมเอาใบมาให้ดู นี่ใบแต่งนะครับหน้าตาประมาณนี้ใบเดี่ยวนะครับอันนี้จริงๆผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะผมสำหรับความรู้ในการทำใบเดียวนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่เรามาเสริมกันนิดนึงนะครับใบเดียวที่พวกเราใช้แบบนี้นะผมเขาเรียกว่าใบ narrow wide นะครับ narrow wide ก็คือนะครับฟันมันจะลึกจะกว้างนะครับผมซึ่งมันจะช่วยให้ลดปัญหาโซ่ตกนะครับถ้าเราเอาใบเดิมๆของชุดจาน ที่มันมากับชุดพวกนี้นะครับใบมันตื้นนะครับดังนั้นมันไม่สามารถทำใบเดียวได้เพราะว่ามันต้องมีสับจานนะครับคอยประคองโซ่เอาไว้แต่พอเราทำใบเดียวอ่ะมันไม่มีสับจานนะครับดังนั้นโซ่ไอใบจานพวกนั้นอ่ะมันจะใช้ไม่ได้นะครับปั่นไปโซ่มันจะตกนะดังนั้นก็คือต้องเปลี่ยนมาใช้ใบพวกนี้ narrow wide ซึ่งของที่ร้านเราก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับผมตอนนี้สีพวกมีก็เยอะอยู่นะชุดจานนะครับใบ หนึ่งเลยถ้าเรามีขา5รูอยู่แล้วนะครับผมที่ติดรถมาเป็น5รูอยู่แล้วคราวนี้เราก็ไม่ต้องซื้อขาเพิ่มซึ่งขาในตลาดราคาจะอยู่ประมาณแบบ 1,500 ประมาณนี้1,000 กว่าบาทประมาณนี้
1,500
ซึ่งถ้ามีอยู่แล้วก็ประหยัดไปใช่ไหมส่วนใบราคาเท่าไหร่
ใช่ 2,900
เริ่มต้นที่ 2,900 นะผมอันนี้ของที่ร้านเราจะใช้เป็นของมีเดียมนะผมเป็นของฝรั่งเศสนะครับ Made in Paris เลยนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็อันนี้โฆษณานิดนึงไม่รู้ว่า ยังจะมีอยู่หรือเปล่านะแต่ว่า2สีนี้เป็นสี Limited นะครับของทางร้านเรา collab กับทางมีเดียมนะก็เป็นสีม่วงกับสีเขียว DNA นะครับผมเฟี้ยวมากนะครับแล้วก็มีอีกหลายสีเลยนะสำหรับ BCD 110นะตอนนี้ส่วน BCD 94 ตัวนี้รู้สึกของมันจะหมดไปเยอะไหม
หมดแล้วเหลือสีแดง
สีแดงสีเขียวยังเหลือปะ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือละตอนนี้เหลือแค่สีแดงนะสำหรับ BCD 94 นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวของเข้ามาเติมแน่นอนนะครับเร็วๆนี้ส่วนอันนี้เรื่องชุดจานมีขานะครับตีไว้เลยว่าสำหรับใครที่ไม่มีขานะก็ขาราคาประมาณ 1,500 นะครับใบ
2,900น็อต
2,900 ถูกไหม
แล้วก็กะโหลก
กะโหลก
800
ถูกต้องกะโหลกสำคัญนะครับผมกะโหลกก็คือสำหรับใครทำใบเดียวนะเราควรย่นระยะกะโหลกให้มันเข้ามามากขึ้นถูกต้องไหมเพื่อระยะ
ใช่ครับ
chainline ให้โซ่มันไม่เยื้องกันมากเกินไปอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เป็น
ไม่เยื้องกันเยอะ
key ที่ว่าสำหรับใครที่เอาไปทำเองแล้วเฮ้ยโซ่มันยังตกอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่ว่าห้ามพลาดเลยนะเบ็ดเสร็จแล้วสำหรับชุดจานนะครับผมตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็คือใบ 2,900 นะครับ
น็อต
ขา 1,500 น็อต 500 กะโหลกอีก800นะครับเซตนี้เริ่มต้นอยู่ที่
แล้วก็กะโหลก 800
5,700 บาทนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีชุดจานด้วยนะแต่ถ้ามีขาจานอยู่แล้ว5รูเนี่ยก็ตัดออกไปประมาณ 1,500 ก็จะประหยัดไปนะครับผมเหลือ 4,200 บาทนะครับผมสำหรับชุดนี้นะ โอเคแล้วเรา ลึกต่อเนื่องเข้าไปนะผมก็คือเวลาเราทำใบเดียวแล้วเนี่ยเท่ากับว่ามันจะไม่มีสับจาน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม เท่ากับว่าพอมันไม่มีสับจานเราก็คือต้องตัดเกียร์ด้านซ้ายมือออกไป
ด้านซ้ายออกไป
ประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้สำหรับรถวินเทจที่แบบว่า บางคันมันมาเป็นชุดมือรวมนะครับผมก็คือมือรวมคืออะไรก็คือ เกียร์กับเบรกเนี่ยมันติดกันเลย
กับเบรก ติดกันใช่
นะเป็นรวมเป็นชิ้นเดียวกันน่ะซึ่งมันถอดไม่ได้ซึ่งถามว่าถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหมก็ได้
ก็ได้
แต่มันก็น่าเกลียดนะครับผมเพราะว่า
เหมือนเดิม
มันก็แบบดูรกๆแฮนด์ใช่ปะ
<laughs> ลกๆเหมือนเดิม
ก็เลยว่าตรงเนี้ยก็เป็นกรณีพิเศษนะผมสำหรับใครที่ต้องการแบบเนียบๆเลยนะตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ shifter
Shifter
เพิ่มนะครับกับมือเบรกเพิ่ม
ใช่ครับ
เพราะว่าพอเป็นมือรวมแล้วต้องถอดออกไปทั้งชุดเลยนะครับถ้าเป็นกรณี7 speed นะครับ shifter เนี่ยราคาไม่แพงนะครับผม shifter ของ Shimano ราคาจะอยู่ประมาณ
600
500-600 ประมาณนี้นะครับเป็นแบบสมัยใหม่เลยนะแล้วก็มือเบรก
600 บาท มือเบรก 1,300
1,300 จนแล้วก็ใครอยากจะ feel เทพหน่อยก็มี 6,800 นะครับก็มีของพออะไรพวกนี้มีสามารถเข้ามาเลือก custom ดูที่ร้านได้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องของทำใบเดียวนะครับผม
แค่นี้ลุคก็เปลี่ยนแล้ว
ลุคเปลี่ยนเลยอันนี้คือแบบทรงเลยตอนนี้มาแล้วทรงเริ่มมาแล้วอันนี้คราวนี้เริ่มทรงเริ่มมาแล้วก็
ถ้า7 speed ยังไม่พอก็เอาเป็น11
ถูกต้องเรื่องของชุดขับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือเรื่องชุดขับเนี่ยก็หลายคนอาจจะงงอยู่นะว่าเอ้ยรถได้รถมาอยากจะลง11เลยเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับผมก็ง่ายมากไม่ยากขอแค่มีตังค์เท่านั้นเองนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับดุมที่มากับตัวรถเนี่ย พวกรถวินเทจพวกนี้หลักๆมันจะมาเป็น7 speed
ใช่ครับ
ดังนั้นดุมพวกนี้มันไม่สามารถใส่11 speed ได้นะครับผม หลักๆเลยมันไม่ได้แพงเรื่องชุดขับมันแพงเรื่องดุมนะครับดุมเราต้องรองรับก่อนซึ่งที่ร้านเราตอนนี้นะผมก็เดี๋ยวจะมีตัวเลือกเข้ามาให้ค่อนข้างเยอะนะผมสำหรับดุมเกียร์11 speed นะครับสำหรับเสือภูเขาเนี่ย ก็ราคาเริ่มต้นของที่ร้านเราก็จะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 9,600 แล้วก็ 20,000 นะครับมีหลาย step นะอันเนี้ยเข้ามาคุยที่ร้านมาเลือกที่ร้านได้มา custom ได้นะครับแล้วก็เวลาขึ้นล้อใหม่เนี่ยอันนี้คือเราต้องพูดถึงประเด็นขึ้นล้อแล้วเพราะว่าพอเราเปลี่ยนดุมเนี่ยคือมันต้องขึ้นล้อใหม่นะครับซึ่งวงล้อเก่าๆเนี่ยที่มากับรถเนี่ยหลักๆเลยทำไมถึงไม่แนะนำให้ใช้ต่อ
มันหมดสเต็งอะครับมันหมด
เขาเรียกว่ามันดึงไม่กลับแล้วคือ
มันดึงไม่กลมแล้ว
เหล็กมันล้านะครับผมซึ่งมันถูกตรึงมาเนี่ยเป็นระยะเวลาแบบหลายๆสิบปีเนี่ยเหล็กมันไม่มีแรงยืดหยุ่นแล้วนะครับผมดังนั้น
ใช่ครับ
แนะนำว่าวงล้อนะตอนนี้ของที่ร้านเราอารยาไม่แพงด้วยนะ
วงละ 1,100
พันกว่าบาท พันต้นๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าบนโลกใบนี้นะคุณโชคดีมากๆนะ ที่อยู่ประเทศไทยนะผมเพราะว่าเราเป็น stock list รายเดียวนะครับผมบนโลกใบนี้ที่ยังมีขอบล้ออารยาแท้ๆจำหน่ายอยู่นะครับในราคาที่แบบเป็นราคา retail อะครับไม่ใช่ราคา resale นะเขาเรียกราคาป้ายนะฮะคุ้มค่ามากๆนะครับผมสำหรับวงล้ออารยาดุมวงล้อซี่ลวดนะครับซึ่งงบประมาณพวกนี้ผมตีไว้กลมๆว่าชุดล้อเนี่ยตีกลมๆว่าหมื่นประมาณ 13,000
13,000ครับ
ประมาณ 13,000 สเปคเนี่ยก็คือมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะถูกลงหรือว่าจะแพงขึ้นนะครับแต่กลางๆเนี่ยอยู่ที่ 13,000 นะฮะก็เรื่องของชุดขับนะครับไม่แพง ของที่ร้านเราก็จะแนะนำว่าจริงๆอ่ะชุดขับเคเบิลอ่ะตอนนี้คือเราไม่ต้องไปซื้ออะไรที่มันแพงเลยถูกต้องปะ
อ่า
เพราะว่ากลไกเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันเท่าเทียมกันหมดแล้วคือมันค่อนข้างตันนะครับดังนั้นที่ร้านเราก็จะแนะนำว่าใช้เป็นตัว Deore นะครับผมที่เป็น
11
1x11 ใช่ไหม
ใช่
กรุ๊ปหนึ่งอยู่แค่ประมาณ 5-6 พันเองปะ
ประมาณ5-6 พัน
5-6 พันเองนะครับผมกรุ๊ปใหม่เลยนะผมมีอะไรมาให้บ้าง
ก็มี shifter
shifter
มีเฟือง
เฟือง
มีขาจาน
ขาจานโซ่
โซ่
ตีนผีทั้งหมดกี่รายการเนี่ย 5-6 รายการได้นะก็คือครบเลยนะคือไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คือลงไปเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับสำหรับชุดขับพอบวกค่าชุดล้อเข้าไปก็จะอยู่ประมาณ เกือบ 20,000 นะประมาณ 18,000 12,000 18,000 ประมาณนี้
ประมาณ
ก็แล้วแต่สเปคที่เราจะเลือกนะครับแต่ว่า ชุดขับถ้าอยากจะไป step ที่มากกว่านั้นนะครับสามารถเข้ามาคุยกันได้แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่า Deore เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างคุ้มค่าและประหยัดและ make sense ที่สุดแล้วนะณปัจจุบันนี้ในราคานี้นะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมานะก็แนะนำว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะส่วนของต่อไปคงเป็นเรื่องของ
ความสวยงามแล้ว
ความสวยงามนะพวกนี้ก็คือเรื่องของ แฮนด์ นะที่มันโดดเด่นออกมา
ใช่ ใช่
สามารถให้ทรงรถที่แตกต่างได้เนี่ยก็คือเรื่องของแฮนด์นะครับดังนั้นผมมองว่าแฮนด์พวกนี้ราคามันก็จะอยู่ประมาณ 2-3 พันนะครับคือไม่เกิน 5,000 น่ะ
ใช่
แฮนด์น่ะก็คือ ตีงบคร่าวๆไว้ประมาณ 3,000 ก็ได้นะแล้วก็มาเลือกทรงที่ชอบดีกว่า มันก็มีหลากหลายทรงมากอย่างวันนี้ผมก็ใส่เสื้อมาให้ดูนะผมก็มันจะมีเป็นแบบนี้เลยนะทรงแฮนด์จักรยานนะมีเยอะมากๆก็ คือสำหรับคนที่แบบไม่สะดวกมาที่ร้านอ่ะก็ต้องลองผิดลองถูกดูนะกว่าจะเจอเนื้อคู่ที่ใช่นะสำหรับแฮนด์อย่างของผมนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะก็เป็นแฮนด์ตัวที่2แล้วสำหรับเจ้า ATB ก็ใส่เป็น Simwork ตัวนี้เป็น Fun Tree Bar นะครับผมก็มีทรวดทรงที่น่าสนใจแล้วก็จับสบายค่อนข้างสบายนะครับแล้วไว้เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบแฮนด์แต่ละตัวให้ดีกว่านะครับผมว่ามันมีข้อพิเศษยังไงอะไรยังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปแบบไปลองคิดกันดูนะและเรื่องถ้วยคอ
ช่วยคอ
ก็สำคัญนะจริงๆอันเนี้ยหลายๆคนแบบ ผมก็เคยทำคลิปให้ความรู้ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องถ้วยคอขนาดซางต่างๆนะก็สำหรับใครที่ดูไม่เป็นนะครับผมก็ดู ง่ายๆนะครับ รถหลักๆมันจะมี2แบบก็คือแบบเกลียวกับแบบหนีบนะครับซึ่งแบบเกลียวเนี่ยหน้าตาจะแบบนี้ปิ้งเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้แบบหนีบขึ้นแบบนี้ปิ้งอย่างนี้นะฮะ ซึ่งของแบบนี้ซึ่งที่เราจะเจอกันบ่อยที่สุดในรถประเภทนี้ก็คือแบบเกลียวนะครับซึ่งแบบเกลียวเนี่ยก็ break down ลงไปได้2แบบก็คือขนาด 22.2 นะครับกับขนาด
25.4
25.4 ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ซึ่ง2ขนาดนี้เนี่ยใช้ถ้วยคอคนละขนาดกันแต่หน้าตาคล้ายๆกันนะครับเป็นเกลียวเหมือนกันแต่ ขนาดไม่เท่ากันนะครับตรงนี้ต้องระวังดีๆซึ่งเรามีรองรับทุกขนาดทุกแบบจริงๆนะครับผมของที่ร้านเรานะแล้วก็ สีก็มีให้เลือกเยอะนะครับ step เนี่ยก็อยากได้ step ไหนก็บอกได้นะครับเริ่มต้นที่ไม่แพงด้วยนะอย่างเกลียวเริ่มต้นเท่าไหร่
990
ของไดคอมใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นของไดคอมเป้นะแล้วก็เพิ่มมาอีกหน่อยก็ไดคอมก็มี Stronglight ก็มีแทงก็มีของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็
ใช่ แทงก็มี
step ต่อไปก็คือ
คิง
King นะครับ King ก็ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็หล่อๆไปได้เลยกลับบ้านไปได้เลยนะครับ ไม่รู้สิมีอะไร
มีกล้ามเบรกอะไรพวกนี้
อ่ะก้ามเบรกใช่ไหม ก้ามเบรกเริ่มต้นเท่าไหร่หน้าหลัง
ถ้า2,600
2,600 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของไดคอม
แต่คอม
นะครับเป็น DC 980 นะแล้วก็เดี๋ยว เราก็พยายามหาตัวเลือกมาใหม่มาให้เพื่อนๆได้เลือกกันมากขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็มีสั่งไปค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็ใครอยากจะ beyond ขึ้นไปอีกก็คือเรื่องของพอแล้วพวกนี้ก็จะเป็นอะไหล่ระดับเทพนะผมราคามันจะต่างกับพวก standard ไปหลายเท่านะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะก็สำหรับใครที่อินมากก็จัดได้แต่ถ้าใครที่ยังเริ่มต้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ค่อยๆศึกษากันไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบร้อนแบบว่าควักตังค์ซื้ออะไรนะมันแพงมากนะครับผมสิ่งพวกนี้นะก็ จริงๆเนี่ยที่เราพูดมานี่ก็ครบเป็นคันแล้วนะ
เป็นคันแล้ว
เป็นคันละส่วน detail ยิบย่อยนะครับเรื่องของหลักอานหรือว่านู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้จริงๆอันนี้ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลแล้วว่าต้องการจะเปลี่ยนหรือไม่ต้องการเพราะว่ามันไม่เสื่อม มันเป็นอะไรที่
มันไม่เสื่อมแต่มันไม่สวยแค่นั้นเอง
มัน ไม่เสื่อมมันไม่สวยแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ตังเยอะก็เปลี่ยนได้นะครับผมแต่ถ้างบประหยัดไอ้พวกนี้ก็คือเอาไว้หลังๆเลยนะแล้วก็เรื่องของบันไดนะบันไดก็สำคัญ
อันนั้นก็สำคัญครับ
จริงๆบันไดเนี่ยก็แนะนำว่า ส่วนใหญ่มาไม่ค่อยมีดีหรอกที่เห็นนะ
ใช่ มันก็จะลูกปืนแตกบ้างอะไรบ้าง
แตกบ้างเก่าบ้าง
ใช่
สนิม แล้วก็หลักๆเลยแป้นมันไม่ใหญ่นะครับ ดังนั้นเรามาอัปเกรดได้ราคาเริ่มต้นไม่แพงนะครับ 1,900 บาท
ใช่
ประมาณนี้นะ ก็หลักๆประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปATB MTB วันนี้นะสำหรับการ restore สำหรับใครที่ต้องการแบบผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปแนวไหนนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มมีเวลามากขึ้นนะครับผมหลังจากร้านใหม่เราเสร็จนะ ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะที่ Fam Bicycle Club อยู่ในมอไม่ดนศาลายานะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้ง location ไว้ด้าน description ด้านล่างให้นะครับ แล้วก็นะอยากให้ทำคลิปแบบไหนสามารถคอมเมนต์ทิ้งบอกกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้อยากให้รีวิวสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเรา Family Bike Shop ตอนนี้จะถึง 3,000 คนแล้ว ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมที่คอย support กันนะ ก็ วันนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม สวัสดีครับ Peace.